สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่องคำผุนร่วมมิตร Channel นะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ที่เราเดินทางไกลนะครับ ประมาณ 400 กว่าโลเลยนะครับ ทุกคน เบื้องนี้ครับพี่น้อง งานเร่งงานด่วนนะครับ หัวก็มาหอดนะครับฝ่ายโครงสร้างเพิ่งได้ลงของนะครับ แล้วก็ปรับ ในพื้นที่นะครับ มีข้อจำกัดหลายอย่างครับพี่น้องมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นพื้นที่เองระยะทางนะครับ มาเบิ่งกันว่า3 ทุ่มเฮาสิได้แสดงบ่นะครับ เดี๋ยวเฮาพาไปหา คุณพ่อนะครับ ผมไปสอบถามเบิ่งว่าเป็นจังไดนะครับสำหรับ การเดินทางมื้อนี้แล้วก็การเตรียมตัวแสดงมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้คุณพ่อติดกับอาจารย์อยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ ต้องใช้คำว่าเดินทางไกลอีกแล้วนะครับ แต่ว่ามั่นใจว่าลูกๆทัน3 ทุ่มแน่นอนแล้วก็ ก่อนเขาสิมางานนี้เขาก็ บอกกับพระครูไว้แล้ว บอกว่าผมสิมาช้าจักหน่อยเพราะว่าระยะทางมันไกลพระครูเพิ่นก็บอกว่า บ่เป็นหยังนะครับขอให้มานะครับขอให้มา ลูกๆกำลังเร่งช่วยกันนะครับ มั่นใจครับมื้อนี้ทันนะครับ แล้วก็สถานที่มันก็สิแคบจักหน่อยพี่น้องแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับเฮาก็เล่นได้คือเก่าครับนี่ว่า ที่นั่งพิเศษนะครับ เบิ่งหมอลำอยู่กับ ใต้ศาลาเลยนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือ วัดตรงนี้จะมีแบบศิลปะนะครับศิลปะพี่น้องเบิ่งทั้งเหนียว อันนี้พระครูเพิ่นนาเพิ่นเฮ็ดเองนะครับ อันนี้พระครูเพิ่นเฮ็ดเองนะครับ เพิ่นเฮ็ดเองเลยนะครับแล้วว่า ถ้าอยากได้ตุงมาเอาในเด้อว่าซั่นละว่าเราจะออกแบบให้ว่าซั่นละว่า <laughs> นะครับ พระครูเด้อครับพี่น้องยังเป็นหนุ่มๆอยู่นะครับยังเป็นหนุ่มๆยังเป็นหนุ่มๆ นี่ครับนมัสการครับ โอ้ยเบิ่งนะครับพี่น้อง พระครูฮะนี่พระครูนี่ครับเนี่ยครับอันนี้ช่างหมอลำกับนี่แหละครับ แล้วว่าปีหน้า เสี่ยวตุงยังสั้นให้คำผุนนะครับนั่นน่ะ นั่นนะครับพระครู อันนั้นเพิ่นออกแบบเองเบิดนะครับเพิ่นออกแบบเองเบิดนะครับ เดี๋ยวเขาย่างไปเบิ่ง ตั้งพูดละกันแต่ว่าไปให้กำลังใจลูกๆซะก่อน <laughs> แค่โครงสร้างนี่ขึ้นก็คือ อันนี้จบแล้วนะครับขอให้โครงสร้างนี่ขึ้นก่อน ขอให้โครงสร้างนี่ขึ้นก่อนนะครับ แล่นมากกับบ่ทันได้กี่รถเขาเนี่ย
สอบถามครับไอ้ช่วงเวลาเร่งรีบจังซี่ครับแต่ละแผนกนี่มีการแบ่งงานกันจังไดครับหรือว่าเราต้องมาเริ่มร่วมกันทั้งเบิดทุกแผนกต้องมาร่วมกัน
แต่คือแต่ละคนเขา
จะมีหน้าที่เป็นของตัวเอง
เป็นของเจ้าของอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าใส่ความเร็วเร็วขึ้น นะครับแห้งไก่บันไดแห้งใส่ความเร็วเร็วขึ้น นะครับมั่นใจว่าท่านนะครับ ตอนนี้
ทีมงานเราประมาณกี่คนแล้วพ่อ
ที่50
50เฉพาะในส่วนของโครงสร้าง
คอนวอยครับแมนครับแมนครับแมนครับ มื้อนี้ก็สถานที่ก็ค่อนข้างที่จะคับแคบจักหน้อยแต่ว่าก็บ่เป็นปัญหาครับ ได้คือเก่า
แต่สอบถามมาครับ
ยัง ขอบคุณพระครูเอาน้ำดื่มมาให้ครับ นี่ครับผู้ลังคนกับบ่ทันได้กินข้าวนะครับผู้ลังคนกับบ่ทันได้กินข้าว ย้อนว่าต้องการมันทันนะครับ
พ่อระวังหนึ่ง
เอามาถาม ความรู้สึกคนนี่ บักลากินข้าวไป
กินแล้วครับ
ฮะ
กินแล้วครับ
เดี๋ยว
ครับ
โอ้ไอ้ติ๊กเดี๋ยวเรากินไปไอ้ติ๊กอ่ะ บ่ทันได้กินข้าวเลยบ่ทันได้กินข้าว บ่ทันได้กินข้าว โอเคเบิ่ง อีกคนหนึ่ง พยาบาลขวัญ เจ้านี่ เปลี่ยนสูทไปเห็นคนไว้จ้ะ ฮะ
บอกครับ
มื้อนี้พยาบาลขวัญแต่งตัวไปเห็นคอนวอยของเขาเนี่ย เพราะว่า มันไกลแล้วบัดนี้ ก็เป็นศิลปินเนาะศิลปิน <laughs> ไกลแล้วเขาอ่ะ
เมื่อ นี้มีของเล่นมาให้พร้อมนะครับเพิ่นกำลังมาส่ง
เนี่ย
ผู้สนับสนุนเข้าไหมครับ
ปะโถคักแถวอ่ะ
มีของมาให้เล่น
ปะโถคือจะได้ขี่ สบายรถไฟฟ้าบู
โอ้ย
แล้วสิมักยกล้อเนี่ยพยาบาลคอนเนี่ย <laughs> นี่ต่อครับ เลยนี่เบื้องหลังครับเบื้องหลังนี่เบื้องหลังของแท้ นะครับเบื้องหลังของแท้
เสื้อสีน้ำเงินนี่คืองามนะครับเสื้อจากไหนครับนี่
กระทิงแดง กระทิงแดงและสมฮีโร่นะครับทีมงานกระทิงแดงนะครับบ่ธรรมดานะครับเนี่ย
อันนี้คือตัวน้อยเลยครับพ่อนี่ต้องสัมภาษณ์ได้นี่
เบิ่งดูเถอะ อันนี้
เฮ็ดหน้าที่ยังครับเนี่ย
ปิดเทอมจับควายยังโอ้ยผมมันจับควายมาเนี่ยยังเมื่อไรจับยังก็ จับขอต่อ จับควายเห็นบ่ <laughs> บางพี่ชุดใหญ่นะครับ เป็นเฮ็ดเป็นทีมมิลีนะครับพี่น้องเฮ็ดเป็นทีมนะครับต้องใส่ครับ
เฉลี่ยแล้วอายุของทีมงานคอนวอยเรานี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เอาตีไปเฉลี่ยมัน25 ถึง 30ไป
25 ถึง 30
30 ไอ้ป้อ อายุเท่าไหร่แล้ว
ฝากลูก
41นะ41 41อันนี้รุ่นพอดีพอดีนะอันนี้ขับรถพร้อมนะครับ คอนวอยพร้อมต่อยคนนี้เดี๋ยวเวลาอายุเท่าไหร่แล้วก็
48ครับ
48มาทันมีเมียนะครับผู้ใดสนใจก็ได้ ไปจวด หาเมียแล้วนะละว่าฤดูกาลนี้เราเสียเมียเด้อ เนี่ยทีมพลังหนุ่มคนนี้ก็ เดี๋ยวมาถามคนนี้อายุเท่าไหร่ก่อน อายุเท่าไหร่ก่อน
ก็จำพวกพระสะพวงหันล่ะครับ
ฮะผู้นั้นเราเฒ่าก็มูเลยเด้
ว่า
ทีมงานน้องครับพี่น้อง ลุยนี่ต้องถามคนนี้ คนนี้คือ อยู่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่กันอายุเท่าไหร่กัน
อายุ20
อายุ20อยู่กับคำผุนครับพี่น้อง บ่ธรรมดาจนตอนนี้ เท่าไหร่แล้วก็
50
50ใจ50พนะ
45โอ้โห
45 45เอา45เอา45กับ45 กำลังขึ้นโครงสร้างครับแต่ว่ามันจะว่าท่านแน่นอน ท่านแน่นอน อันนี้พระเอกเก่านะ เนี่ย
เป็นล่ำได้บ่ครับเนี่ย
ว้ายสุด
แต่ละวงผมเห็นอันเนี่ย เอามาล่ำแต่ละคนเหรอครับแต่ละวงวงเฮามีบ่ครับเนี่ย
แม่ฝนนี่ให้อยู่บ้าน
แม่ฝนเป็นไผครับ
เป็นแฟนเราเป็นพระเอกเก่า
อันพ่อแล้วคือว่าเราโสดอยู่ครับ
เอ้ยบ่
ออกบ้านโสดออกบ้านโสด
โอ้ยไอ้ใส่อันเฉลิมพลนี่ยังขอบคุณแฟนยังก่อนใส่สบายด้วยเอา
ไม่ครับไม่ครับ
ใช่หรือไม่
นี่เอา
เดี๋ยวเอา
เว้ยพระเอกของเก่าพระเอกแท้เนาะ
เดี๋ยวครับเอามาแล้วครับยังครับพ่อยังครับนี่
นี่พระเอกเก่าเลยนี่
ตอนนี้เป็นยังครับนี่
ตอนนี้เป็น
เป็นคอนวอยครับ
คอนวอยสั่งไฟกับแมนสั่งทุกอย่างทุกแนว
สเปียร์ครับสเปียร์
เอาจะมาดูโชว์ดูเอา
เอาเฉลิมพลมาครับ
เฉลิมพลเฉลิมพล
หมดแล้วพี่กัน
เอาดูเอา
ลานางเอ้ยคันได้ยินเสียงอาย โอ้ยอยู่ห้องหาที่แจกเสีย
เอา เขาให้กำลัง
ตามสายลมวนวีวัน ฝากให้หนูบางอ่อนผู้สาวทุกทั่วหน้ามาเป็นเพื่อนกำใจ ขอขอบพระคุณเจ้าของดวงดอกไม้มอบให้พี่ ดีใจหลาย กับตั้งพวงมาลัยพี่บ่ลืมเด้อน้อง แฟนเที่ยวมาคองเป็นแรงใจให้พี่ทุกราตรีที่พ่อหน้าอยากมาเยี่ยมอีกเทื่อสอง
เอาละเอาละเอาละโอ้ย
มือแรงได้ขึ้นห้านมาหัวหน้า
ได้ขึ้นห้านเดี๋ยวกระยอแม่ฝนละมักละมาแล้ว ย้อนแล้วเสียงดี
ขอบคุณครับ
ทีมงานน้องครับมวลตลอดการ นะครับ โอ้ยลำโพงขางนี้มันคือสุดยอดเลยวะ <laughs> งามลำโพงขางนี้คือสุดยอดเห็นไหม
ไม่ต้องเปิดไง
ระบบเสียงเขาดีฮอตตรงนี้เลย
ต่ำสาราพอดี
ต่ำสาราพอดีเอ้ามาว่ากันครับพี่น้อง
ว่า
ต้องรอเบิ่งครับผมเอา ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับมื้อแรงพอกันครับ3 ทุ่มฮอดสอดแจงจังปังพร้อมจวดครับผม
ขอบคุณครับ